ค่ะนะคะ EP ที่ 38 นะคะ จะเป็นเรื่องของสำนวนภาษาอังกฤษยอดฮิตสำหรับวัยรุ่น ซึ่งเราอาจจะเห็นในบทสนทนา conversation ใน part นั้นนะคะ เรามาดูกันเลยนะคะ ค่ะ อันแรกนะคะ break a leg นะคะ โชคดีนะ ใช้ก่อนการแสดงหรือการสอบก็คือเราบอกเพื่อนนะคะ Hit the books ไปอ่านหนังสือซะ ตั้งใจเรียนด้วยนะคะต่อมานะคะ piece of cake โอ้ยมันง่ายเลย อย่างเช่นเพื่อนถามเราข้อสอบเป็นยังไงคะ piece of cake นะคะ ง่ายนะคะ under the weather ไม่ค่อยสบายป่วยนะ hang out ไปเที่ยวเล่นนะคะ อยู่ด้วยกันนะคะเราไปชวนเพื่อนไปเที่ยวหลังเลิกเรียนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ cut it out นะคะหยุดเดี๋ยวนี้พอได้แล้วนะคะ cut นะคะ cut นะคะ chill out นะคะ ใจเย็นสบายๆนะ ไปเดินเล่นชิลๆอย่างเงี้ยนะคะ you rock นะคะ เจ๋งมาก โอ๊ยสุดยอดจริงๆเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ต่อมานะคะคำที่พบบ่อยเลยก็คือ what's up what's up นะคะ ว่าไงมีอะไรป่ะอือฮะต่อมานะ bite your tongue นะคะ tongue คือลิ้นนะคะ อย่าเผลอพูดนะคะ กลั้นคำพูดไว้นะคะ ต่อมา spill the tea นะคะ เมาท์มอยนะคะ no big deal นะคะ ไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรหรอก in hot water มีปัญหาแล้วเหมือนกบอยู่ในน้ำร้อนน่ะ มันก็จะโดนต้มนะคะ ก็จะมีปัญหาแบบนะคะ ต่อมานี้ hit the sack นะคะ ก็ไปนอนนะคะ sack ก็คือถุง มันจะเป็นอะไรอะ ถุงใส่ข้าวสารอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือไปนอนนะคะ เหมือนแบบชาวไร่ชาวนานะคะ คือไปนอนที่นั่นนะคะ Cram for an exam นะคะ อ่านหนังสือแบบยัดๆเลย ก็คือแบบหนักๆไปเลยนะคะ ต่อมานะ go viral นะคะ ก็คือดังแบบ viral เลยคนแชร์ไปทั่วนะคะ โอเค ต่อมา catch you later นะคะ เจอกันคราวหน้านะ คุยกันคราวหน้านะ On cloud nine นะคะ มีความสุขสุดๆเลยนะคะ Lose it นะคะ ก็คือคุมอารมณ์ไม่อยู่ มันไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ปี๊ดแตกมาแล้วนะคะ In your dreams ฝันไปเถอะนะคะ ก็คือแบบฝันว่าจะแบบไปสอบได้โรงเรียนดังมาก ซึ่งแบบเราไม่คิดอะไรอย่างเงี้ย เพื่อนก็เลยแซวบอก โอ้ ฝันไปเถอะ in your dreams นะคะ Give it a shot นะคะ ลองดูซิ Out of the blue นะคะ อยู่ๆก็เกิดขึ้นนะคะ ไม่ทันตั้งตัว In a nutshell นะคะ พูดสั้นๆก็คือ ต่อมานะคะ Pull someone leg นะคะ ก็ดึงขาเพื่อนนะคะ ล้อเล่น แกล้งเล่น Blow it นะคะ ทำพัง ทำพลาดนะคะ All ears ตั้งใจฟังเต็มที่นะคะ Throw shade นะโทษที throw shade นะคะ พูดแขวะแซะนะคะ Drop it Drop ก็คือทำของหล่นนะคะ หล่นไปคือแบบ เออ ไม่ต้องมาสนใจแล้วเลิกพูดได้แล้ว Hand down hand down อย่าไม่ต้องสนใส่นะคะ ชนะขาดนะคะ No way ไม่มีทาง จริงเหรอ อะไรอย่างเงี้ย ก็พูดคล้ายๆเมื่อกี้น่ะ เพื่อนอยากเป็นนักบินอวกาศเงี้ยบอก เฮ้ย no way ไม่มีทางหรอก นะคะ ค่ะ ก็จบคลิปนี้นะคะ สั้นๆนะคะ แบบบทสนทนาสั้นๆ เราอาจจะเคยได้ยินมาแล้วก็ได้ หรือถ้าเราดูหนังฟังเพลงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็สามารถสะสมข้อมูลได้นะคะ ว่าคำที่เขาพูดกันน่ะ โดยทั่วไปคืออะไรนะคะ ถ้าสนใจเรียนเพิ่มเติมนะคะ ก็ติดต่อที่ LINE พี่อีทได้นะคะ หรือสนใจจะซื้อหนังสือสำหรับทำแบบฝึกหัดด้วยกันนะคะ ก็สามารถซื้อได้ที่เว็บ Market นะคะ ตรงช่อง description ได้นะคะ ราคาก็น่ารักเบาๆนะคะค่ะ โอเคนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ EP ที่ 39 ค่ะ